สร้างบ้านเราควรจะทำสูงเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ตัวบ้านเนี่ยมันดูโปร่งโล่งสบายครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วครับ ถ้าเกิดว่าตอบกันแบบง่ายๆเร็วๆใช่ไหมครับเขาก็จะบอกให้ยิ่งสูงยิ่งดีครับ เพราะว่าแน่นอนครับเข้าไปมันก็จะดูแบบโปร่งโล่งสบายตาครับ แต่แน่นอนครับสิ่งที่ต้องแลกกันนะครับก็คือด้วยความที่พอมันยิ่งสูงขึ้นนะครับกระจกต้องเยอะขึ้นนะครับ พวกแดดต่างๆมันก็จะเข้ามามากขึ้นนะครับ เพราะนั้นโอกาสที่มันจะบ้านมันจะร้อนจากแสงแดดมันก็เยอะขึ้น หรือว่านอกจากนี้แล้วครับเวลาเราติดแอร์ครับเราก็ยังต้องติดเยอะขึ้นนะครับตัวจำนวน บี ที ยู นะครับตัวจำนวนขนาดของแอร์ที่เราใช้เพราะฉะนั้นแน่นอนครับความสูงที่มันเหมาะสมครับมันควรจะต้องมีครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วครับมันแบ่งได้เป็น สอง ความสูงนะครับอันดับแรกเลยครับก็คือถ้าเป็นความสูงในระดับที่มันพอโปร่งโล่งสบายตาตามปกตินะครับมันก็อยู่ที่ประมาณสักสองเมตรเจ็ดสิบต้องบอกอันนี้เป็นตามหลักสรีรศาสตร์เลยนะครับสำหรับคนไทยเองครับในกรณีที่คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยสูงไม่เกินสักเมตรเจ็ดสิบนะครับระยะที่จะรู้สึกสบายตาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักสองเมตรเจ็ดสิบแต่ถ้าเกิดว่าในระดับที่โล่งมากๆเลยนะครับในที่โล่งแบบโล่งสนิทเลยก็อยู่ที่ประมาณสักสามเมตรสามสิบนะครับจริงๆเคยทำคลิปละเอียดไว้ก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครอยากจะได้ข้อมูลนะครับลองไปดูคลิปก่อนหน้าก็ได้พี่ทำอธิบายไว้ค่อนข้างเยอะนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรก็ไปลองปรับใช้กันดูครับ